ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
ช่วงเวลาแห่งสงครามทางด้านอาหารกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก และสงครามความอร่อยของเรานะคะ มาสร้างความอร่อยกันที่ดินแดนอันสวยงาม เมืองแห่งคุณเขาเขาขาวจังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้ง และตลาดสดห้วยไผ่ก็คือจุดหมายในการแข่งขันในครั้งนี้ ส่วนบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้ พร้อมจะประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วหรือยัง และผู้ที่จะตามหานักรบสงครามความอร่อยในสัปดาห์นี้ก็ได้แก่ พิธีกรคนสวยไอซี่ตรีชฎาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับไอซี่ตรีชฎานะคะ ในรายการสงครามความอร่อยกลับมาสร้างความอร่อยกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ สงครามความอร่อยในระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศนะคะ ใน 2 ทีมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงนะคะ ได้แก่พี่พีรพงษ์และพี่นัดดา และคุณสรันรัตน์ที่พร้อมกันมาโชว์ฝีมือในเรื่องของอาหาร มาต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันของทีมเครื่องเทศกันบ้างค่ะ ที่รวบรวมยอดฝีมือทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อย่างป้ามาลีป้าสมพรและน้องนิชาการมาบู๊กับทีมพริกแกงค่ะ
มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทย
ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปเลือกวัตถุดิบแห่งความอร่อยสำหรับวันนี้กันแล้ว โดยทีมเครื่องเทศก็เดินทางหาวัตถุดิบกันอย่างตั้งใจ พวกเขาจะซื้ออะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
พี่จ๋าซื้อผักหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาแตง2 โลนะคะ แล้วก็หอมแขก1 กิโลค่ะ แตง1 ถุง แล้วก็เมื่อเช้าอะไร นี่นะ
อันนี้ทำเมนูอะไรครับ
เต้าเจี้ยวหล่นค่ะ จะเป็นเต้าเจี้ยวหล่นค่ะ
มาที่ฝั่งทีมพริกแกงบ้างค่ะ เดินหาวัตถุดิบที่ต้องการแบบตั้งใจกันเลยทีเดียวเชียว ใช้วิชาชีวิตที่ได้สะสมความรู้เรื่องอาหาร มาเลือกซื้อของกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวค่ะ
เมนูนี้ที่ใช้อะไรบ้างครับผม
จะอันนี้ต้มยำน้ำใสนะคะ ก็จะเป็นพริกขี้หนู
ครับ แล้วอะไรอีกครับผม
มะนาวค่ะ
โอเคครับ เลือกซื้อเลยครับผม ทำไมถึงเลือกใช้พริกขี้หนูครับผม
เพราะมันจะหอมแล้วก็ รสชาติจะเผ็ด มะนาว
ซื้อหมูหน่อยจ้า
ใช้หมูส่วนไหนครับผม
ใช้หมูบดค่ะ สัก 50 บาท
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมี
ได้ของครบยังครับ
ครบแล้วค่ะเราไปทำเมนูกันนะคะ
เป็นหอมแดงเห็ดฟาง
ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอาเห็ดฟางมาด้วย
เห็ดฟางเห็ดฟางนะคะ ค่ะ มะเขือเทศ กับหอมแดง นะคะอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงเครื่องต้มยำ
เอานิดนึงเอานิดนึง
ได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วครับ
แล้ววันนี้ต้มยำเป็นต้มยำอะไรครับผม
วันนี้จะเป็นต้มยำหัวปลาเก๋าครับเพราะหัวปลาเราสั่งไว้แล้ว
ครับผมได้ของครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับทีนี้ก็พร้อมลุยแล้วครับ
ครบแล้วค่ะ
โอเคครับ
แหมคุณผู้ชมคะดู2ทีมนะคะตั้งใจในการจ่ายตลาดกันมากเลยนะคุณผู้ชมคะเมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการค่ะแล้ววันนี้นะคะเราไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการกันก่อนเลยค่ะ ทั้งสองทีมนะคะได้จัดหาวัตถุดิบกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะทั้งสองทีมจะทำเมนูอะไรมาต่อสู้กันนะคะ พักสักครู่ค่ะ
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทย
ผมว่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเครื่องเทศทีมเครื่องเทศนะครับมีโอกาสชนะสูงเพราะหลนเนี่ยมันเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นหาได้ง่ายๆแต่ต้มยำปลาเก๋าเนี่ยเขาค้อเพชรบูรณ์มีทะเลที่ไหนถ้ามาถึงแล้วกลิ่นคาวแรงนะรสชาติไม่แซ่บนะตกรอบทันที
เพราะว่า
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
และแล้วนะคะก็ถึงเวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วนะคะทีมฝั่งทางพริกแกงพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะคะฝั่งเครื่องเทศพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปประกาศสงครามความอร่อยกันเลย
และเมนูที่ทีมพริกแกงค่ะเอามาต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือ ต้มยำหัวปลาเก๋าร้อนหอมกลิ่นสมุนไพรส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นเมนูอย่างเต้าเจี้ยวหลนแสนอร่อยอร่อยมาสู้ศึกในครั้งนี้
มาเลยค่ะ เรามาดูทีมนี้กันเลยค่ะ ทีมพริกแกงวันนี้นำเมนูอะไรมาสู้กับเขาคะ
วันนี้เป็นต้มยำหัวปลาน้ำใสนะคะ เป็นหัวปลาเก๋านะคะ
โอ้มีสูตรเด็ดของทางทีมไหมคะ
มีสูตรเด็ดคือต้มยำใบกะเพราค่ะ
อ๋อ ใส่ใบกะเพราลงด้วยนะคะ โอ้นี่เตรียมการกันอย่างดีเลยอะเดี๋ยวเชียร์เชียร์สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งค่อยๆประดิษฐ์ประดอยนะคะ ลงกระทะแล้วตอนนี้นะคะ เอากะทิลงกระทะแล้ว แต่เรายังไม่ทราบเลยว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ ตอนนี้เมนูอะไรคะ
เต้าเจี้ยวหล่นค่ะ
เต้าเจี้ยวหลนเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเต้าเจี้ยวหลนจะสู้กับต้มยำได้ไหมนะคะอ่ะ เชียร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในช่วงหน้าค่ะ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่
เห็นสองทีมนี้แล้วเขาทำต้มยำกับเมนูหลนนะคะ เห็นแล้วรู้สึกว่าคิดว่าทีมไหนน่าจะเป็นทีมที่ชนะ
ยากเลยครับ เพราะว่าเขาดูจากหน้าตาของทั้งสองทีมเนี่ยเก่าเก่าเกมแน่นอน ครับแล้วก็ท่าทางตั้งใจนะมาสแมงครับ ต้องมาดูกันว่ารสชาตินี่จะเป็นยังไง ครับผม
ค่ะ เห็นสองทีมเขาตั้งใจขมักเขม้นกันมาก คิดว่าทีมไหนน่าจะเป็นผู้ชนะคะ
ก็มีโอกาสทั้งสองทีมนะครับ
อันนี้
คิดว่าต้มยำปลาเก๋าก็ดู
น่าจะ
เครื่อง
เครื่องถึง
ครับถึงเครื่อง
อ๋อถึงเครื่องนะคะ ถึงพริกถึงขิงนะคะ เอาละค่ะสองทีมนี้ทีมไหนน่าจะเป็นผู้ชนะคะ เพราะว่าดูทั้งสองทีมมันดูยากมากเลย
คิดว่าจะเป็นหล่นนะคะ
หล่นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราชอบหล่นอยู่ด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นไงเดาไม่ผิดนะคะ
ชอบหล่นชอบพวกผักอะ
อ๋อชอบทานผักทานหลนนะคะ เพราะฉะนั้นคิดเอาไว้ในใจแต่ว่าเรื่องจริงรู้ยังไม่แน่ชัดนะคะอ่ะมาทางเชฟบ้างค่ะ
ผมว่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเครื่องเทศทีมเครื่องเทศนะครับมีโอกาสชนะสูง เพราะหลนเนี่ยมันเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นหาได้ง่าย ๆ แต่ต้มยำปลาเก๋าเนี่ยเขาค้อเพชรบูรณ์มีทะเลที่ไหน ถ้ามาถึงแล้วกลิ่นคาวแรงนะ รสชาติไม่แซ่บนะ ตกรอบทันที
ท่านคณะกรรมการนะคะ แต่ละคนก็มีอยู่ในใจแล้วว่าอยากจะให้ทีมไหนชนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องชิมรสชาติแล้วถึงจะรู้ผลค่ะ
และเมนูที่ทั้งสองทีมนำมาประลองยุทธกันครั้งนี้ ทั้งสองทีมก็เลือกใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ก็อยู่ที่คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านของเรากันแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะทั้งสองเมนูของทั้งสองทีมนะคะ ก็พร้อมอยู่ตรงหน้าของท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมชิมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วครับ งั้นชิมกันเลยค่ะ
ญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบ รสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใคร
และในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ทีมที่เป็นผู้ชนะคือ
ไม่จบอยากดังต้อง
ทีมพริกแกงค่ะปรบมือหน่อย
และผู้ชนะได้แก่ ทีมพริกแกงค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนทีมเครื่องเทศไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ครั้งหน้าเราจะจัดแมตช์การแข่งขันแก้มือให้นะคะ
ความอร่อยของคุณขนาดไหน
ครับที่ผมเลือกหลุนเต้าเจี้ยวเนี่ยครับเพราะว่าหลุนเขาทำได้รสชาติเข้มข้นมาก มีกลิ่นของเครื่องเทศที่แบบว่าฟุ้งกินเข้าไปแล้ว ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันมากเลยครับ
ต้องบอกว่าเมนูปลาเก๋าต้มยำนะครับทำให้ผมเนี่ยแปลกใจมาก เพราะว่าบนเขาค้อแต่ได้กินปลาเก๋าที่มีเป็นปลาเก๋ายักษ์นะบอกเลย ไม่ใช่เป็นปลาเก๋าตัวเล็กๆนะครับปลานี่เนื้อแน่นแล้วก็สดมาก รสชาติต้มยำนี่เข้มข้นมากๆนะครับ และถ้าเกิดว่าได้กินเมนูนี้นะครับ ตอนเย็นๆตอนที่อากาศหนาวๆเนี่ยผมเรียกว่าสุดยอดแน่นอนครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแคมป์สนค่ะ ตลาดสดห้วยไผ่ค่ะ เขาค้อสกายวินค่ะบีไฮเขาค้อรีสอร์ทแกนกกกอดรีสอร์ทเขาค้อค่ะ โรงแรมเดอะดี257 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมแหมเสียดายจริงๆเลย เวลาหมดลงแล้วนะคะ แต่คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ สงครามความอร่อย มีต่อในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้นะคะไอซี่ตรีชฎาและทั้งสองทีมนะคะ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เย้
สงครามความอร่อย Delish War.